ก่อน
วันนี้เราจะมารีวิว
อืม
โอ้ ร้านแมคโดนัลด์ไหนดูซิมีกี่ชิ้นเนี่ย เท่าไหร่ ร้อยสิบแปดชิ้น หกขวบขึ้นไป โอเค
มาแกะเลย
อี
แกะดูซิ
เป็นนะ
subscribe อะไรกดไลค์กดแชร์อะไร
อะไรนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
อ่า
ต้องกดด้วยนะสามสองหนึ่งเคกไปแล้วแล้วเลย
เพิ่งเทเยอะนะ
เพราะว่ามันเยอะ ชิ้นส่วนมันเยอะมาก
เยอะมาก
จะรวมกัน
เดี๋ยวมันหายนะ
รวม
ร้อยสิบแปดชิ้นเลย
ร้อยสิบแปด
มา อันดับแรกเราเอาฐานมาก่อน
อันไง
โอ
โอเค
ฐาน้
เอาฐานมาแล้วก็เอา เอาหกแถวมา
ในไงหนาวไหน
นี่ไงหกแถวหนึ่งตัว แล้วก็เอาสี่แถวมา
โห
สองตัว
เยอะมากเลยนะเนี่ย จะเสร็จกันกี่โมงเนี่ย
นี่ไง ที่หนึ่งเรามาต่อกันเลย
นี่รูปภาพด้วย
อ่าไหนครับ โอ้ ร้านแมคโดนัลด์
ทุกคนตีอย่างนี้เออ เนี่ยปั๊บนั่นแหละ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วทุกคน
ใช่นี่มีข้างหลังด้วย
ร้านแมคโดนัลด์อันนี้ข้างหลังร้านเหรอ เอาในข้างหน้าร้านสิ โอ้ ดู เอาเปรียบเทียบกันเอาในกล่องอะเอากล่องมาดูสิเหมือนกันหรือเปล่า อ่าว้าว เหมือนกันเดี้ยเลย บ้าง นินจา นินจามาเฝ้าร้านแมคโดนัลด์เขาจะมาปล้นนะ
โอเคตาทุกคนติดตามช่วยกันช่วยกันต่อไปนะโอเค
กดไลค์กด
บ๊ายบาย